สวัสดีค่ะ ครูหนิงแม่มดแห่งออนไลน์ค่ะนะคะหลายคนชอบถามว่าทำไมครูหนิงถึงออกมาสอนไลฟ์สดฟรี โดยเฉพาะกับนะคะสตรีแม่บ้าน พนักงานคนแก่สวเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ที่ออกมาไลฟ์สดในโลกออนไลน์ และก็ติดดาวติดดาวบนหน้า และก็เป็นแก๊งแม่มดออนไลน์ไลฟ์สดขายของนะคะ ครูหนิงอยากจะมาบอกทุกคนนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นวิดีโอนี้ไม่ว่าคุณจะทำแบรนด์ไหนขายสินค้าแบรนด์อะไรก็ตาม คุณอยากจะให้คนจดจำคุณให้แบรนด์สินค้านั้นนะคะ มีอิทธิพลน้อยกว่าตัวของคุณเอง คุณต้องทำสามสิ่งนี้ค่ะ สิ่งแรกค่ะ ถ้าจดได้จดนะคะ สิ่งแรกค่ะไลฟ์สดค่ะ คุณจะต้องออกมาไลฟ์สด ซึ่งคุณต้องสร้างผลงานการไลฟ์สดในแบบที่เป็นตัวของคุณเองมากที่สุดนะคะ หาเสน่ห์ดึงเสน่ห์หาหาจุดขาย แล้วก็เพิ่มทักษะในเรื่องของการพูดนะคะใส่อารมณ์นะใส่คอนเทนต์ให้คนได้จดจำสร้าง character ให้คนจดจำนะคะ สิ่งนั้นจะเป็นนะคะสิ่งที่ทำให้ยอดขายของคุณเพิ่มได้แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับคุณหนิงนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สองค่ะ คุณต้องออกมาสร้างเพจนะคะและคุณต้องนะคะพัฒนาเพจของคุณด้วยวิดีโอ เพื่อที่จะแชร์เพจของตัวเราเองนั้นค่ะ ลงใน YouTube ค่ะ ลงใน Instagram แล้วก็แชร์ไปยังกลุ่มต่างๆ ให้คนได้จดจำเพจของคุณ และเหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องมีชื่อเพจที่ว้าว และตรงการตรงกับการตลาด และสินค้าที่คุณถือด้วยนะคะ สิ่งสุดท้ายค่ะ สาม ค่ะ คุณจะต้องนะคะเข้าใจเทรนด์นะคะสถานการณ์ปัจจุบันเทรนด์แบบไหนมาสถานการณ์แบบไหนมา คุณจะต้อง create ค่ะ หยิบยกสถานการณ์นั้นค่ะ เอามา create ให้เข้ากับนะคะสินค้าของคุณเข้ากับไลฟ์ของคุณ เข้ากับเพจของคุณ แค่นี้แหละค่ะ คุณก็จะเริ่มขายของดีมีผู้ติดตาม และคนก็จะจดจำของคุณ คนก็จะจดจำความเป็นตัวของคุณค่ะทำให้คุณมีอำนาจเหนือสินค้าที่ถือ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนสินค้าเป็นแบรนด์ไหนต่างๆนะคะ ขายกี่แบรนด์ขายกี่สินค้า คนเขาก็จะไม่ยึดติด และไม่จดจำที่สินค้า แต่เขาจะยึดจิตยึดติด และจดจำที่ตัวของคุณเองค่ะ และก็ถ้าเกิดใครนะคะ ชอบวิดีโอนี้นะคะ สามารถแชร์แบ่งปันกันออกไปในโลกออนไลน์ค่ะ หลายๆคนที่เขาอยากจะขายของดีนะคะ เขาจะได้นะคะ ลืมตาอ้าปากได้ ไม่ทุนจมสต็อกบวมค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์นะคะ แล้วก็แบ่งปันไปในกลุ่มกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ